ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ดทับสาม หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลตะเคียนเตี้ย กลุ่มเรารักบางละมุง โดยการนำของนายนราธิป ฟักฤกษ์ อดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลบางละมุง พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางละมุง โดยนายพงศักดิ์รักความสุข ประธานสภาเทศบาลตำบลบางละมุง และนายวิชิตชาญชัยยุทธศักดิ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้เยี่ยมให้กำลังใจเจ๊แต๋นห้องเช่า ในนามกลุ่มพลังบ้านใหญ่ หรือนางชม้าย ตาดต่าย ซึ่งได้ป่วยด้วยตาเป็นต้อเนื้อ จึงได้ผ่าตัด จากนั้นร่างกายแขนขาเริ่มอ่อนแรงเดินไม่สะดวก ทางกลุ่มเรารักบางละมุง และสจวิชิต จึงได้เดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจในครั้งนี้
เปิดอะต้องเข้าไปเข้า เอ็ม อาร์ ไอ สแกนดูว่ามันเป็นยังไง
โอ้ไปมาหมดแล้ว
แล้วเขาว่าไงอะ
ไม่มีเป็นไร
เขาโกรธว่าไม่บอกเขา
ไม่ยอมบอกเขา ไม่ยอมบอก
นี่อีกแต่เรารู้ว่าความลับปิดไม่อยู่หรอก แต่เนี่ยเนี่ยเขารู้เขาเขาไลน์แต่ว่า
เกือบเกือบห้าเดือนแล้วนะตั้งแต่ผ่าครั้งแรกอ่ะก็กินกินมาแบบเนี้ย